สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าการพัฒนาคลองช่องนนทรีที่เราได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้และตอนนี้ก็ได้สร้างใกล้เสร็จซึ่งหลายๆช่องก็คงอัปเดตให้ฟังบ้างแล้วซึ่งทางผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าของโครงการดังกล่าวว่าจะสามารถเปิดให้ประชาชนได้ใช้บริการในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหรือว่ากทมนะครับเปิดเผยความคืบหน้าโครงการฟื้นเมืองเชื่อมย่านสานอนาคตเป็นโครงการก่อสร้างสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีช่วงที่สองเขตสาทรจากถนนสาทรถึงซอยนราธิวาสราชนครินทร์เจ็ดระยะทาง สองร้อย เมตรมีความคืบหน้าโครงการไปแล้วกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยแบ่งการก่อสร้างเป็น สาม โซนประกอบไปด้วยโซนที่หนึ่ง ลานกิจกรรมดำเนินการงานเสาเข็มและงานโครงสร้างลานกิจกรรมเสร็จแล้วสำหรับงานโครงสร้างทางเดินและผนังน้ำตกสร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนส่วนงานสถาปัตยกรรมเริ่มเข้าดำเนินการตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาและงานปลูกต้นไม้จะเริ่มเข้าดำเนินการวันที่ ห้า ธันวาคมโดยจะเริ่มปลูกต้นไม้จำนวน สี่ร้อย ต้นเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวมีความร่มรื่นและลดคาร์บอนไดออกไซด์และโซนที่สามนะครับที่เชื่อมต่อไปยัง บี อาร์ ที ดำเนินการงานเสาเข็มเสร็จเรียบร้อยงานฐานรากเข้าดำเนินการตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับมีทั้งหมด สี่ ฐานส่วนงานสถาปัตยกรรมกำหนดเข้าดำเนินการวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนคาดว่าจะแล้วเสร็จและสามารถเปิดให้บริการประชาชนเริ่มใช้บริการได้ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับสำหรับระบบน้ำในคลองน้ำจะไหลเวียนได้ดีขึ้นน้ำเสียจะลดลงเนื่องจากได้ขุดลอกคลองลึกลงไปอีก สอง เมตรรวมทั้งวางท่อระบายน้ำเสียจากชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงลึกลงไปกว่า สี่ เมตรนะครับโดยในอนาคตนะครับเมื่อโครงการแล้วเสร็จจะผันน้ำจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่น ลูกบาศก์เมตรในคลองช่องนนทรีเข้าสู่บ่อบำบัดน้ำเสียช่องนนทรีจากนั้นผันน้ำที่บำบัดแล้วไปใช้ในสวนลุมพินีขับไล่น้ำเสียในคลองไผ่สิงโต รวมทั้งเติมน้ำในสวนเบญจกิติโดยในช่วงฤดูฝนมีมาตรการป้องกันน้ำในคลองที่มีระดับสูงจะไม่ผ่านเข้าสู่ระบบคลองแต่จะผ่านน้ำออกแม่น้ำเจ้าพระยาแทนนะครับด้านเพจผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองได้โพสต์เฟซบุ๊กรายงานว่ากทมกำลังพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของเมืองซึ่งคลองเป็นอีกหนึ่งโครงสร้างพื้นฐานที่อยู่คู่กับกทมมานานการทำให้ประชาชนได้กลับมาใช้ชีวิตใกล้ชิดกับคลองมากขึ้นเหมือนในอดีตกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้านะครับโดยคลองช่องนนทรีตั้งอยู่ใจกลางเมืองในย่านเศรษฐกิจสำคัญที่มีคนอยู่เป็นจำนวนมากที่ผ่านมาเป็นเพียงแค่เส้นทางระบายน้ำทั้งน้ำดีจากธรรมชาติและน้ำเสียจากอาคารบ้านเรือนที่ไหลรวมกันในคลองแห่งนี้ภาพจำของคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นจะเป็นคลองที่มีน้ำเน่าเสียเหม็นไม่น่าดูการพัฒนาคลองช่องนนทรีให้เป็นสวนสาธารณะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะพลิกฟื้นจากที่เป็นเพียงแค่ทางระบายน้ำให้ได้ใช้ประโยชน์มากขึ้นโดยให้ความสำคัญกับการจัดการน้ำเสียที่แยกออกจากน้ำดีไม่ให้รวมกันน้ำเสียที่แยกออกมานั้นจะถูกบำบัดเพื่อนำกลับไปใช้ไล่น้ำเสียในคลองสายอื่นที่เชื่อมต่อกับคลองช่องนนทรีได้และยังเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้เป็นที่พักผ่อนของคนเมืองเป็นพื้นที่กิจกรรมออกกำลังกายใช้คลองเชื่อมคนให้ทุกคนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันโดยได้ดำเนินการก่อสร้างในช่วงที่สองจากถนนสาทรถึงซอยนราธิวาสราชนครินทร์เจ็ดโดยปรับปรุงให้มีทางเดินบนคลองมีลานกิจกรรมและน้ำตกซึ่งเป็นน้ำในคลองที่บำบัดแล้วแยกจากน้ำทิ้งที่อยู่ด้านล่างในท่อระบายน้ำใต้คลองซึ่งในตอนนี้ได้นำต้นไม้มาลงปลูกในพื้นที่ให้เห็นเป็นพื้นที่สีเขียวแล้วและเพิ่มทางเดินเชื่อมต่อกับ บี อาร์ ที ซึ่งความคืบหน้าในการก่อสร้างคิดเป็นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตามกำหนดจะเปิดให้พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ใช้ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับโดยคลองช่องนนทรีนี้จะเป็นสวนสาธารณะคลองแห่งแรกของไทยที่เมื่อสร้างเสร็จแล้วจะมีระยะทางรวมทั้งสองฝั่ง เก้า กิโลเมตรโดยแบ่งการก่อสร้างออกเป็น ห้า ช่วงซึ่งจะสร้างเสร็จทั้งหมดในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำคนกับคลองให้ใกล้ชิดกันเหมือนในอดีตที่กรุงเทพมหานครเคยเป็นเมืองแห่งคลองอีกครั้งหนึ่งนี่ก็เป็นโครงการการพัฒนาคลองช่องนนทรีที่มีความคืบหน้าและจะเปิดให้บริการในช่วงแรกภายในวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมถ้ามีข่าวสารความคืบหน้าหรือโครงการพัฒนาอื่นๆเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไปถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ